ผมก็ ไปสอบติดนะ
ครับ
ที่ราชมงคลวิทยาเขตเชียงใหม่
ครับ
แต่ทางบ้านไม่ให้ไปเรียน
อืม
เพราะกลัวผมเกเร
อ
ซึ่งสืมัยตอนเรียนช่าง
ม ครับ
ไอเราก็เกเร
ครับ ครับ
พอตัวอย่างเงี้ยแล้ว
ครับผมครับ
เราก็เข้ามองกลับไปแล้วเข้าใจ ผู้ใหญ่เขานะคือตอนนั้นไม่เข้าใจ
ครับ เออ
ตอนนั้นไม่เข้าใจทำไมจะต้องมาห่วงอะ
ครับ
ห่วงอะไรเรานักหนีนักหนา
เออ ๆๆครับ
นะฮะแต่ณเวลานี้เรามองไปเราเข้าใจละเพราะว่าตอนนั้นเราเกเรจริง
อืม ครับผม
ครับ จบไม่ให้ไปเรียน
อืม
พอไม่ให้ไปเรียนปุ๊บ ผมเข้าศรีปทุมเลย
อืมครับ
อ่าเรียนต่อวิศวะศรีปทุมเรารู้ว่ามันแพง
ครับผม อา
ก็ประชดอ่ะ
อ้าว แล้ว แล้วเอาเงินจากที่ไหนไปเรียนตอนนั้น
เอ่อก็มีทางบ้านส่งช่วยเขาก็ช่วยกันส่งด้วย
ครับ ครับ
คืออารมณ์ประชดไม่รู้อ่ะอยากให้ผมเรียนกรุงเทพใช่ไหม
อา
หาเงินมาให้ส่งผมเรียนให้ได้
อ๋อ คือเขาเห็นเราเกเร เขาไม่อยากให้เราอยู่ที่นั่นแล้ว ไม่อยากให้เราอยู่บ้านแล้ว
ใช่
ให้หนีจากสิ่งแวดล้อม ให้หนีจากเพื่อนอย่างงั้นเหรอ?
อ่ามาคือผมอยากกลับไปอยู่เชียงใหม่